สวัสดีสำหรับเช้านี้นะครับ วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับนะครับกับซุ้มเพชรบ้านแคมาอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับสำหรับการวิธีการต่อปั๊มน้ำนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ เมื่อคลิปก่อนนะครับ เราอธิบายเกี่ยวกับการเพิ่มแรงดันของปั๊มน้ำนะครับ โดยที่ให้ปั๊มน้ำเนี่ยเกิดแรงดันสูงสุดนะครับ โดยที่เรามาเพิ่มขนาด ท่อ นะครับ หน้าปั๊มนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตามคำอธิบายเมื่อคลิปก่อนนะครับ ส่วนมาคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับการเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ แรงดันน้ำเนี่ยเขาจะใช้วิธีการต่อระบบแอร์แวร์หลังจากที่มีน้ำเนี่ยพุ่งออกมาจากเครื่องนะครับ แล้วก็จะมาใส่ 3 ทางนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นท่อแอร์แวร์ขนาดใหญ่ๆ ตรงนี้เพื่อเก็บ กักอากาศนะครับ แล้วก็เมื่ออากาศมีแรงดันก็จะช่วยกดเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำออกไปนะครับ ก็ผมก็เคยทดลองนะครับ ซึ่ง มันก็มี แรงดันได้พอสมควรนะครับ มันช่วยได้จริงๆนะครับ แต่ว่ามีเคล็ดลับใหม่ๆนะครับ ของเราถ้าปกติเราไม่ชอบนะครับ เรามีเคล็ดลับใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาไปดูว่าในสูตรของระบบแอร์แวร์ซุ้มเพชรบ้านแคเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และนี่คือระบบแอร์แวร์นะครับในสูตรของซุ้มเพชรบ้านแคนะครับ ถ้าที่ทุกท่านเคยเห็นนะครับ ทั่วไปนะครับ ระบบแอร์แวร์เนี่ยจะเป็นท่อทรงกระบอกอย่างเดียวนะครับ แต่ทางผมเนี่ยก็ได้ดัดแปลงมานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ ผมก็ศึกษามาจากใน YouTube นะครับ แล้วก็เอามาดัดแปลงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ทดลองด้วยตัวเองแล้วนะครับ มันสามารถเพิ่มแรงดันได้จริง ๆนะครับ ปลายสายเนี่ยสามารถที่จะมีในผมใช้ระบบน้ำพุ่งนะครับ ในแปลงนะครับเห็นนะครับ ทางปลายสายทางนู้นนะครับ ที่ต้นตาลตะโนดไกลๆนะครับ ตรงนู้นน้ำจะพุ่งแรงดีมากนะครับ แตกต่างกันกับการที่ไม่ใช้ระบบแอร์แวร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายดูนะครับ ท่อส่งน้ำนะครับที่มาจากเครื่องนะครับ มาขนาด 2 นิ้วนะครับ เรามาใส่ตัว ข้องอนะครับหักศอก 90 องศานะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็มาลงที่ กลางท่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ท่อขยายจาก 2 นิ้วเนี่ยเพิ่มเป็น 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 3 นิ้วนะครับ มีฝาปิด เห็นไหมครับ แล้วน้ำเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับ จะมาเข้าในกลางท่อตรงนี้ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะตกลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่ตัวข้อลดนะครับ จาก 3 นิ้วลดเป็น 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ต่อน้ำออกไปเป็นปกติ นะครับ ซึ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าระบบแอร์แวร์โดยทั่วไปเนี่ยน้ำจะเข้าจากข้างล่างนะครับ แล้วก็ผ่านแล้วก็มีตัวแอร์แวร์ข้างบนนะครับ แต่เราเนี่ยใช้น้ำขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็มาลงจากตรงกลาง ซึ่งแรงดันน้ำเนี่ยนะครับ จะกด ลงมานะครับ น้ำปกติจะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ก็จะตกลงมาข้างล่างนะครับ ในขณะที่ตกเนี่ยก็จะเกิดฟองอากาศนะครับ พอเกิดฟองอากาศปั๊บอากาศก็จะลอยขึ้นบนนะครับ ไปอยู่ที่ตัวดัก อากาศของเราข้างบนนี้นะครับ ซึ่งพออากาศ ข้างบนนี้มีแรงดันเพิ่มขึ้น มันก็จะกดลงมานะครับ ซึ่งน้ำหนักของน้ำเนี่ยที่กดลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยพร้อมกับอากาศที่กดลงมาเนี่ย นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มแรงดันตัวนี้นะครับ ให้ไปสู่น้ำไปสู่ปลายทางเนี่ยได้แรงขึ้น ซึ่งจะแตกต่างจากแอร์แวร์ทั่วไป โดยที่ก็จะมีท่อ ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นท่อขึ้นมาเป็นแอร์แวร์อย่างเดียว ซึ่งน้ำที่ไปจากทางนี้นะครับ จะโดนดันมาจากตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้านะครับ โดยที่มีอากาศข้างบนเนี่ยช่วยกดลงมา ซึ่งในขณะที่กดลงมาเนี่ยครับก็จะเสียกำลังตรงที่ว่า แรงดันส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะดันกลับ ซึ่งจะมา ย้อนศรกับแรงดันของตัวเครื่องปั๊มน้ำนะครับ แล้วอีกแรงดันอีกส่วนหนึ่งก็จะไปข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดทำลักษณะแบบนี้นะครับ แรงดันจะไม่เสียกำลังนะครับ เครื่องน้ำที่มาจากปั๊มก็จะตกลงนะครับ ตรงนี้พร้อมกับแรงดันที่เกิดจากข้างบนนะครับ ช่วยกดลงไปอีกแรงหนึ่ง โดยที่มันจะไม่กดสวนทางมาหาตัวเครื่องนะครับทำให้กำลังตัวนี้นะครับแอร์แวร์แบบนี้ มีกำลังน้ำที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยผลักดันน้ำให้ระยะทางไปไกลขึ้น ซึ่งคิดว่าเคล็ดลับแบบนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับดีๆ มาแจกจ่ายกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเช้านี้ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิป เคล็ดลับอะไรต่อๆไป แล้วเราจะเอามานำเสนอกับเกษตรกรด้วยกันนะครับ สวัสดีครับจากเคล็ดลับซุ้มเพชรบ้านแค